สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะไปนอนกระต๊อบคุณลุงกันนะครับนะวันนี้เรามากัน นี่เลยนะครับผม
มากันสี่คนครับผมนะสวัสดีครับ ซี เอ็กซ์ ทู ครับผม
แล้วก็นี่นะครับผม
ช่องจินดา Channel นะคะ เป็นช่องใหม่นะคะ
ครับผม
ตักนะครับ
ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ
จากช่องตักสั่งครับ
ครับผมฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับพี่ๆไป นี่นะครับพี่ๆตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ใกล้จะเดินถึงกระต๊อบคุณลุงแล้วนะครับนะ นี่เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายนี่เลยนะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับกระต๊อบคุณลุง คือแบบที่นี่นะอากาศเย็นมากเลยนะครับพี่ๆนี่ นี่เลยนะครับ คือบรรยากาศเนี่ยอากาศดีมาก ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยจะอยู่กระต๊อบเปล่านะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อกันเลยนะครับผมไป พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงบ้านคุณลุงแล้วนะครับ ถึงแล้วด้วยนะครับพี่ๆนะอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับ นู่นพี่ๆเจอไหม อยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยจะอยู่บ้านเปล่านะครับพี่ๆ นี่นี้ธรรมชาติดีมากเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยครับผมไป นี่เลยนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยถึงกระต๊อบคุณลุงแล้วนะครับ
ทางนี้พอสมควรเลยนะ
ต้องระวังนะ <laughs> ทางลื่นนะ ต้องระวังเลย ต้องบอกพี่ๆเลยนะครับลื่นมาก เป็นไงจ้อ
หลังต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้ว
ทางก็จะชันมากเลยนะครับ เราเดินต้องระมัดระวังนะครับฝนเพิ่งตกไปนะครับ
ใช่แล้ว ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยจะอยู่บ้านเปล่านะ
นี่นะครับคือกระต๊อบกลางป่านะครับ ถึงแล้วนะครับ
ผมได้ยินเสียง
แต่ไม่รู้ว่า คุณตาเอ้ยคุณลุงจะอยู่ไหมครับ
ข้างในกระต๊อบอ่ะ มีอะไรอยู่ในกระต๊อบอ่ะไม่รู้เสียงตักตักตัก
เออ
สองตัวเต็มสวีแน่เลย
ไป
สวัสดีครับคุณลุงครับ
แล้วมันนั่นนกดป่ะ
ลุงโต มามือแรก
นกดป่ะ เจตานกดป่ะ เหมือนอะไรมึงเจอ
สวัสดีครับ มาเที่ยวมาถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมลุงโต
นี่ครับถึงแล้วนะครับบ้าน
ทุเรียนด้วยสองลูก
คุณตาครับสวัสดีครับ
นี่คือนะทุเรียนนะครับผม
โอ้ มึงเจอสวัสดีครับ
มีทุเรียนด้วยนะครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยมึงเจอ
จูไฟดูสิครับ
อ๋อกำลังจะทำกับข้าว
ยังไม่ ได้ทานเลยคือมาจูไฟอยู่ ข้าวจะหม้อหนึ่ง
โอ้ กระต๊อบคุณลุงนี่คือ โอ้โหสภาพดีมากเลยนะพี่พี่
ทานอยู่
<laughs> ยีแล้วแน่
แล้วจะพามาแย่
เมื่อก่อนนี่โดนไฟไหม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ นี่เลยนะ ถึงแล้วนะทุกคน
มาลิกา
โอเคครับผม นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ย
มีต้มไข่ด้วยเหรอ
ชมบรรยากาศรอบบ้านคุณลุงก่อนนะครับผม นี่เลยนะ คือแบบอากาศเย็นมากเลยนะครับผม
ไปใช้ต้องบ้าง
โอ้โหพี่ๆดู ทุเรียนเนี่ยเน่าร่วงมาเต็มเลยนะครับ โอ้โหนู่นนะพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆน่าจะเจอป่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เพียบเลยนะครับทุเรียน นี่นะ โอ้ นี่แล้วก็มี ส้มโอ โอ้แต่เน่าแล้วนะครับ นู่นอีกลูกหนึ่งนะ เน่าแล้วเหมือนกัน นี่เลยนะ โหบอกเลยบ้านคุณลุงนี่คือ ผักผลไม้นี่เพียบเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยมาก่อไฟแล้วก็ประกอบอาหารกินกันเลยนะครับผม ไป
ไอ้เหี้ยวันนี้เหรอแม่
โจเอาเลยเรื่อยๆ
อืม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 
เก็บไว้กินตอนกลางคืนมั้ง
พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยกับข้าวของเราเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม หมูย่างของเรา สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะ วันนี้คุณลุงก็มากินข้าวกับเราด้วยนะ นี่ เป็นไงมึงจ้อ
ครับ
อืม นี่เลยจะมีจะมีไข่
สนุกสนาน มากเลยครับ
อืม แล้วก็แกงหน่อไม้นะครับของคุณลุงแล้วก็น้ำพริก
อืมครับ
นี่เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยมากินข้าวกันเลยครับผมมา
โจเอาเอาเอาเออเออ
อืมเอาเอา เอา
อืม
อ้าวเออ มึงจะว่าเรื่องอะไรสามเมกเจอ
说的呢，
เดี๋ยวมันต้องช่วยนะ อืม
เดี๋ยวเราไม่กาแฟมา
ในเดิมเลยละkita masih
对，
agak wibak เรื่อยๆอืม
เอาช่วงภาษาเธอนะ
อืม
เอาที่มันนอนนี่มัน
คนละ
เนี่ยคุกคลุลูกภาษาเราเลยผม
อืม
นี่ก็ใช้คุยได้เลย
อร่อยไหมสอน
มันได้ดูมันอยู่อ่ะกล้องลูกอ่ะ
อืม
เลยด่าด่ากล้องลูกมันโอนไม่ได้ครับ ก็ต้องอยู่กับกล้องอ่ะอยู่กับกล้องอะไรเบียร์ตั้งเกิดไว้
บริการนะต้าเนาะหมอ
นะพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราเราทั้งสี่เนี่ยก็ได้กินข้าวกันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะตอนนี้เราก็ได้ผูกเป ครบหมดแล้วนะครับ นี่เลยเป็นไงสอนอิ่มไหม
อิ่มมากเลยครับผม
อูมามิไหม
อูมามิจัดเลย
เป็นไงพี่ตั๊กอร่อยปะอิ่มปะ
อร่อยจัดนานๆได้มาที
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนมาบรรยากาศ
แต่เป็นบรรยากาศบ้าง
ใช่เดี๋ยวถ้าคืนนี้ฝนตกไม่หนักเราไปจับกุ้งจับปูมาย่างกินกันนะครับผม
ใช่ครับผม
อืม
นะนี่ก็เป็นพี่ชายของผมนะครับนะก็เพิ่งเปิดช่องใหม่นะ
ใช่
ฝากช่องเลยอ่ะ
ช่องตักซังนะครับผมฝากเข้าไปติดตามพี่ผมด้วยนะครับผมแล้วก็นี่อีกนะครับผมนี่ก็เป็นพี่ผมเหมือนกันนะครับ
ที่ช่องตักสั่งครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะฝากเข้าไปติดตามช่องพี่ผมด้วยนะครับช่องอะไรครับผม
ช่องจินดา Channel นะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ครับผมนะอย่าลืมเข้าไป อย่าลืม อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้นะฝนจะตกก่อนนะครับถ้าตกเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยต้องย้ายเข้าไปนอนกับคุณลุงนะครับ
ต้องภาวนาไม่ให้ตกเลย
อืม โหตอนนี้ก็หกโมงหกโมงแล้วนะครับผม นะ ต้องบอกพี่ๆเลยนะทุเรียนเนี่ยคือแบบโอ้โห นี่ทุเรียนเต็มเลยนะครับผม เต็มต้นเลยอ่ะ นี่ นะบรรยากาศก็อากาศเย็นมากเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว เรามาเจอกันคืนนี้เลยครับผม มา
อ่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงนี้ได้ได้เวลาไปหากุ้งกันละ
ครับผมได้เวลาไปหา กุ้งปลากันแล้วครับปู
แต่พร้อมจินดาพร้อมยัง
นะ
พร้อมแล้ว
ต้องบอกพี่ๆเลยนะครับว่าอากาศเนี้ยหนาวมากเลยนะครับผม
เบสอะ ใช่
นะเราเนี่ยต้องย้ายไฟมานี่เลยนะครับพี่นี่เรานี่นอนกันคนละมุมเลยนะ
หนึ่งสอง
พี่ผมก็นอนนี่แล้วก็พี่ผมก็นอนนี่นะครับส่วนผมนอนตรงนู้นนะส่วนพี่อ๋อส่วนสอนก็นอนตรงนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะต้องบอกพี่ๆเลยนะว่าโอ้โหหนาวหนาวแบบ
หนาวจริงอากาศหนาวจริงแล้วฝนมันตกบ่อยๆด้วยไง
อืม แล้วก็
บรรยากาศคือดีมากอ่ะ
ใช่ หนาวไม่หนาวนี่คือแบบรูจมูกนี่อุดตันเลยนะครับพี่ๆนะ นี่เลยสอนเตรียมของยัง
เตรียมเกเกลอนไป
เตรียมพร้อมยัง
ไป
จับปูเรียบร้อยแล้วครับ
เกลอนล่ะ
เราจับปูจับกุ้งเผื่อได้ถ้าได้ก็เนี่ยไฟพร้อมละ
นี่ครับแกลอง จับปูจับกุ้ง
อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวแล้วเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรา ถ้าได้จะลองมาย่างกัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยนอนยังนะครับผม นะน่าจะนอนแล้วแหละ
โอ้โห
เสียงดังไปหรือเปล่านะครับรบกวนเขา
อ่า คุณลุงน่าจะนอนแล้วแหละครับผม
เดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ตอนนี้
ไป
โอเคครับ
เราพร้อมที่จะไปแล้วนะครับ
กันเลยดีกว่า ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไป
สอนสอนพร้อมมากเลยนะไปเราลองไปเลยดีกว่า
โอเค
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิการีบไปกันดีกว่า ต้องมีต้องมีอ่ะ
แต่ กลางคืนเดินนี่เราต้องระวังเลยครับเพราะมัน
ไป ใช่เราเนี่ยต้องระวังงูนะ
ฝนตกเนี่ยมันจะมีพวก
พวกงูตะขาบเนี่ย
มันปิดไปมีเหรอ
งูหรือว่าตะขาบเยอะนะครับ
เป็นที่กูด้วยนะ
เออ
ตอนนอน
โอเคครับผมไป
ต้องระมัดระวังนะครับทางลื่นมากเลยโอ้โห เรามารองเท้าแตะไม่ได้ครับต้องมารองเท้าผ้าใบนะครับ
ขนาดผ้าใบมาก็ลื่นเหมือนกันนะพี่พี่
ช่วงนี้ฝุ่นเกาะ
อึ๊บ มันต้องมีทักษะรอบตัวนะ สอนกับ พี่ตั๊กก็ไปนู่นแล้วนะครับผม
ต้องเดินระมัดระวังมากเลยครับ
โหฝนตกบ่อยๆอย่างงี้คือแบบในป่าเนี่ยมันต้องระวังพวกงูนะ ไม่แน่พี่พี่
นี่นะครับ
ไม่แน่อาจจะมี
สอนกับ
ทากนะครับผม มีแน่แหละไม่รู้ว่ามันจะมาก่อนหรือไหม ออกมาข้างนอกนี่คือเราต้องพกมีดด้วยนะ ไปไหนละ
นู่น น่ะนี่ไกลมากเลย
เดี๋ยวมึงจะชูก้อนหน่อยชูกิ๊ก นิ่งๆ
โอ้ยที่ร้องอ่ะตัวนี้ค่ะจ้ะ ใช่ไหม
โอ้โห
บอกว่าที่นี้คนมันตอย
อะไรนะ ฝนมันตอย
โอ้ ผมบอกฝนจะตกใช่ไหมไม่มีคนมันตอย
เฮ้ย
เยอะ ไม่ได้ว่ะ
สอน
เฮ้ยเราด้วย
โอเคเดี๋ยวเรารีบเดินไปหาสอนกันดีกว่านะครับผมไป
เจอป่ะ
มีตัวตัวเล็ก
ลูกออสตัวเริ่มเลย
ไหนดูดิ
อ้าว
ไปไหนหมดละ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยสามตัว
แต่จับยากนะเนี่ย
นี่ก็
แต่มันเยอะจริงนะ
จับกุ้งแล้วนะครับ
เนี่ยเยอะแต่ว่าหาจับยาก
ลูกออสตัวเริ่มเลย
ถือว่าลงน้ำเราจะเอากุ้ง
เอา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 กุ้งแต่ว่าไม่ถึงนะ
โอ้ย
จริงๆเราต้องเดินบนข้างล่างก่อนนะไปเลือกกุ้งตัวนึง
ตัวไม่ได้ตัวนะไม่ตัว
หลายตัวแล้วแหละ
ดูเบลอเลย
อืมนี่ ได้แล้วนะทุกคน
ได้เนาะ
อ่า
ใส่นี่มา โอ้โห
จับมือเดียวชำนาญไปละ
ได้หลายตัวแล้ว
ไปไหนล่ะ
ได้ปะ
อื
เดี๋ยวปะ
ลูกออสนี่กำลังเป็นตัวกบเลย
โอ้จับยากมากทุกคน อืม
ใส่มา
ไม่ได้
เนี่ย
ไม่ได้
กุ้งจะเยอะมากเลยทุกคน
ลงไปข้างล่างต่อ
อันนี้นี่นี่ อืม ไม่ได้แอมหรอก นี่นะทุกคน
โอ้โหกุ้งชุมนุมกันเยอะมากเลยเนี่ย
เฮ้ยสอน
อ้าวเอามีดกูมาทำไมเนี่ย
ไม่
นี่ตรงนี้เต็มเลย
พกไว้ไง
อย่าใส่ป่ะเบ้
ฮะ
อย่าใส่ป่ะ
โอ้โอ้
เยอะ
เมื่อกี้เจอปูเจอปูตัวเบลเลอร์เลย
บูนี่จับไป
กุ้งเยอะมากครับทุกคน
ได้ป่ะจ๊ะ
ไม่ได้
เชี่ย
ไม่มีใครจับบ้างกูเจอกุ้งเต็มเลยสิบกว่าตัว
ใช่
เออเนี่ยมันกินที่ตรงเนี้ยใต้
จับยากต้องจับสองมืออ่ะ
อืมตัวเบลเลอร์
ต้องมีจับจับปลาสองมือ
อันนี้จับกุ้งสองมือโอ้
จับกุ้งสองมือได้จับเออเหล้าเหลือกล่องแบบ
อ๋อนี่ทุกคนตอนนี้ผมจับได้แล้วตัวหนึ่งนะ
กลับมาทางเดิมนะ
สอนนี่
ฮะ
เดี๋ยวมันกลับมาทางเดิมอ่ะ
เอาใส่มานี่เลย
เออเออ นี่นะพี่พี่
ใส่นี่เลย
กุ้งธรรมชาตินะครับผม ใช่ไหม
คุณดาถือมีดไปด้วยนะ กูต้องถือทั้งกล้องทั้งมือถือ
ถือแบก
มีปลาด้วยอะปลาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมึงดูไปเชีย
เออ
เดี๋ยวเพิ่งเหยียบน้ำนะโจ ไม่งั้น
มีตัวหนึ่งมาเว้ย
ฮะ
เอ้ยจริงๆเราพูดข้างล่างไม่ใช่
มีตัวหนึ่ง สองตัวนะจับเลย แน่นยากเหรอ
เดี๋ยวนะ
ได้อะไรเขาเรียกว่าที่เกาะ
นักหนึ่งเดี๋ยวดูดิ
ไอ้สัส
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยเหยียบน้ำคุณเลย
ไม่ใช่กุ้ง
เออ นี่อะ ได้ละ
อ่าผมจำไม่ได้แต่ผมได้นะ
เบดได้แล้วนะครับ
ต้องจับช้า
เฮ้ย น้ำคุณชิบู
ๆโอ๊ยไปละ
ได้ไหม
เราไม่ที่จับเลยต้องการที่จับเลยนะ
อืมนี่ไง
ไหน
โอ้โหได้นะครับเบสโชว์หน่อย
ใส่มา
นี่นะทุกคน
โอ้โห ตัวมันเริ่มมันเทิมใช่เปล่าไม่รู้
แต่ก็
ปูหายไปไหนหมดวะ
แบบมันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดถ่ายใช่ไหม ไอ้เหี้ย โอ้
อย่าเพิ่งเหยียบน้ำอย่าเพิ่งเหยียบน้ำเยอะ มันต้องหาแบบแอ่งมีน้ำเยอะๆสอน
ระวังระวังจริง
นี่นี่เออนี่
ลูกออดนี่คือแบบเยอะนะทุกคน
เป็นกบตัวนี้ลูกออสเนี่ยตัวใหญ่นะ
เจอไหมสอน นั่นนั่นนั่น
เต็มเลย
พอโตขึ้นมาลูกออสใหญ่มากเลย
นั่นนั่น
ผมเนี่ย
ได้ไหม
ก็ป่า
นี่ไง
ภูเขา
ไหนขอดูเต็มเต็มหน่อยดิ
นะไม่ค่อยชัดนะ
โอ้โห กุ้งภูเขาพี่ กุ้งแบบธรรมชาติจัดเลยอะ
ไปไปไปมีตรงนี้อยู่ หรือเปล่าลูกออด เออเออเออ
เดินหน้าต่อ
เออหายไปไหนหมดวะ
ใช่
เกาะกิ่งไม้อยู่เนี่ย
จับนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาจับเลยนะครับผม
ไม่ใช่ตักนู้นโอ้โห นี่ครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาเจอกับงูเขียว
ระวังนะสอน ระวังมันกระโดด
ฮะกระโดดกัดได้ด้วยเหรอ
ระวังมันฉกนะ
ไอ้หนูปลานี่ครับลูกปลาอยู่นี่
ระวังนะเว้ย
มันกัดคนไม่ตายหรอก
เฮ้ย อย่าประมาทอันนี้
งูเขียวหางไหม้ป่ะหางไหม้ด้วยน่ะ
หางไหมเหรอ
อันนี้งูเขียวหางไม้เออ
เออหน้าหางมันไหม้จ้ะหางมันน่ะ
โอ้โห
แดงๆอ่ะ อันนี้มีพิษ
โห
มองไม่เห็นแล้วเนี่ยเราเดินไปกันมาเนี่ย
เออ
เออดีนะไม่มีใครโดนอ่ะ
มีพิษนะตัวเนี้ย
ใช่
เออ
ผมเดินมาที่หลังคนหลังสุดได้เห็น
ต้องระวังนะไม่ใช่งูเขียวธรรมดา
เดินคนหลังสุดได้เห็น
งูเขียวหางไหม้น่ะ
อืม
คนหน้าไม่โดนเลย
อืมโดนเข้าไปนี่คือ
ฮะโดนเข้าไปนี่
บอกเลยนะ
ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่
ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะมึง
ไปไปไปกันต่อดีกว่า
โอเคทางใครทางมานะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปหากุ้งกันต่อดีกว่าไป
นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้กลับมาที่พักของเราแล้วนะครับมาดูกันว่าเราได้กุ้งกี่ตัว
หมดยัง
โอ้
อืม
หมดยัง
หมดละ
หมดแล้ว
โอ้โห
หมดแล้ว
โอ้โ
พอ
เยอะ
ห
ได้นะ
อยู่นะเนี่ย
นี่เลยนะพี่ๆนะ
นี่ เลอะขาคือ
นี่
เยอะอยู่นะเยอะมากเลยอะเบ
เลอะเลย
อืม
ถือว่าได้
เยอะ
ใช่
อยู่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะเนี่ยเนี่ย
นี่จับมือเปล่านะ
น่า
อืม
เออ
ทำเมนูกุ้งเต้นเนี่ย
โอ้โหเกือบร้อยตัว
อืม
ห้าสิบกว่าตัว
ไม่ถ้าถ้าเรา
อันนี้ขนาดขนาดจับมือเปล่านะนะทุกคน
ถ้าเรามีอุปกรณ์ดีๆอ่ะได้โอ้โห
อืม
นี่
ใช่ไหม
น่าได้หลายโลอ่ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
อืม
เพราะมันเมื่อกี้ลงไปดูอ่ะเยอะมากเลยนะมีพวกกุ้งด้วยด้วย
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรกันดีนี่จินดา
มีกุ้ง ลูกออสลูกออสตัวใหญ่มากเลย
น่าจะเป็นกุ้งเต้นนะ
ฮะ เมนูกุ้งเต้น
ใช่เราเราต้อง
อืม
อืม
ไปล้างให้สะอาดก่อน
เต้นรำมาก่อน
เต้นลำ
เออมึงกินแล้วมึงต้องเต้นอะ
อืมลำลำวงปะ
รำอะไรก็ได้
ลำ
รอบกองไฟเนี่ย
<laughs>
นะ
มาเดี๋ยวเรามาดูเราทำเมนูกันดีกว่าครับพี่ๆ
เยอะมาก
ครับผม
ว่าจะน่าทานหรือเปล่า
เจอกันครับ
ครับผม
โอ้ตอนนี้นะครับเมนูของเราเสร็จแล้วนะครับพี่ๆอืมมียำปลากระป๋องแล้วก็มียำกุ้งเต้นนะครับผม
นี่เบิ้งเลยพี่น้อง นี่
นะ
เก็บตกเก็บตกรอบดึกครับหิวหิว
ใช่
ครับมาแล้ว
เบจคนเดินป่าลองชิมให้ดูหน่อยได้ไหมว่ารสชาติอร่อยไหม
อ่า เอาลอง ควันไฟเข้าตา
มานั่นน่ะ อืม
ชิมให้พี่เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมอร่อยหรือเปล่า
เออไปนั่นนะนี่เลยนะทุกคน
ยันหลับตาดิมันยังไม่เปรี้ยวยังไม่ชิมเลย
<laughs> อร่อยไหม
อืม
อูมามินะ
ได้
อืมแต่ว่า
ควันไฟ ตอนตามมึงอะมึงลองชิมเลย
อร่อยจนน้ำตาไหลอ่ะ
ตามผมใช่ไหม
เออ
อ่ะคุณถือกล้องให้ผมหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวชิมให้ดู
มึงชิมดูว่า
อืมครั้งแรกในชีวิตเลยครับพี่พี่ <laughs> สาบานเลยไม่เคยกินเมนูกุ้งเต้นเลย นะครั้งแรกในชีวิตเลยไม่เคยกินเลยกุ้งเต้น อือหือ
เป็นไง อร่อยจนน้ำตาไหลบอ
อือหือ
ยังไงครับ
หนวดกุ้งมันบาดปาก
โอ้ย
อืมต้องกินเลย
กูก็นึกว่าอร่อย
อืม
แต่ก็อร่อยนะ
อืมอร่อยเหมือนกันนะไม่เคยกินเลยครั้งแรกเลยที่เคยกิน
อืม
อืมขอชิมยำปลากระป๋องเลยมั้ย
นะ
อืม
ไอ้ไหนให้คนปรุงทำมั้งเนี่ยคนปรุง
อืม
คนปรุงกินดูบ้างคนปรุง
อูมามิอร่อย
ให้คนปรุงลอง
อร่อย
นี่นะครับกุ้งเต้น
กินดูว่า
อืม มาเดี๋ยวถือกองฮะ ให้กินเจาะ อึ๊บ
นะให้คนให้คนทำลองชิมฝีมือตัวเองดู
ไป
อูมามิไหม
อืม อร่อยมากเลย
ได้ละ
ได้ได้
อืมไหนจิตะลองดิ
ได้อะ
โยนเอาไหม
แต่ขอลองกันนะ
อืม
มันไม่รู้ว่าคงเป็นนี่
อืมจ้ามาเนี่ย
อืม
ฉันจะอ้วยเนี่ย
อืม
อร่อยปูปู
เป็นไง
อืม รสชาติเหมือนกุ้งนะ ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมากินกันเลยครับผม
เคยเดี๋ยว
มา โอเคครับพี่ๆตอนนี้นะครับเราทั้งสี่เนี่ยก็ได้กินเสร็จแล้วนะครับผม นะแต่ละคนก็เข้านอนกันแล้วนะ นี่เลยนะ สอนเนี่ยก็ไปเอาผ้าห่มนะครับผม นะส่วนพี่ยินดาเนี่ยก็นอนแล้วนะครับ อืม ก็โอเคครับพี่เดี๋ยว ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บข้าวของนะพี่ๆ ที่นี่อากาศดีมาก อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเย็นเลยนะครับผม หมาลงมาหลายตัวเลยนะ
อืม
โหดูตัวนี้ดิ หน้าคือแบบคนน่ากลัว
มันน่ารัก
<laughs> ทำอะไรวะ นี่เหรอ ไม่ไม่ใช่งับงับมือมันนะสอน คิดเล่นอย่างไรคิดเล่น คุณลุงก็ตื่นแล้วนะครับ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งลงมานะครับผม
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวนี้เหลือแล้วโอ้โหเนี่ยโอ้ยเยอะเกลือ
นี่ น่ากลัวนะหน้ามันอะ
มันน่ารัก
น้ำไม่ก็มัน คือทางมันเบื่อ ไม่ได้ขู่ที่ละมาหรือพวกที่เรามันก็เอ้ยที่
โอเคครับพี่เดี๋ยว
เออ
เราเนี่ยจะมาเก็บข้าวของกันเลยนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราทั้งสี่เนี่ยก็ได้เก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสี่ด้วยนะครับนะนี่ก็น้องไม้นะครับผมนะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมช่องตักซังนะครับผม นี่นะครับผม
ครับสวัสดีครับ ช่องจินดาชาแนลนะครับ
ครับผมฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับกำลังจะเปิดช่องใหม่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม